สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครแอบรักคุณอยู่ ตอนนี้ชัดๆ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ใครแอบรักคุณอยู่ตอนนี้ ให้ไพ่บอกชัดๆด้วยค่ะ ใครแอบรักคุณอยู่ตอนนี้ชัดๆ เขาเป็นใคร พระพรหมฤาษี ดูเขาจะเป็นคนที่อยู่ไกลอยู่ห่างจากคุณ มีความเป็นผู้ใหญ่ ความอบอุ่น ดูมีการประสบผลสำเร็จในชีวิต เทพเสาร์ พระแม่ธรณี ดูเขาจะมีความมั่นคงในชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ดี กุมารทอง ท้าวทัตตรส อีกใบหนึ่ง ท้าววิรุณหก ใครแอบรักคุณอยู่ ตอนนี้ชัดๆ เขาเป็นคนที่แตกต่างจากคุณ เขาเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา เป็นคนที่เหมือนมีวาทศิลป์ที่ดี พูดจาตรงไปตรงมา เหมือนออกจะเหน็บแนมประชดประชัน จิตใจกล้าแกร่ง แข็งแกร่ง เก่งแกร่ง อ่านเดาใจได้ยาก เขามีความคิดละเอียดลึกซึ้ง รอบคอบ อ่านเดาใจได้ยาก ดูเขาตอนนี้ดูจะวุ่นวาย มีปัญหาสิ่งต่างๆ ให้เขาต้องแก้ไขในชีวิตเขา เขาสมถะ ดูสมถะเรียบง่าย เป็นคนไม่ยอมคน ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบ ไม่ยอมเอาเปรียบใคร ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้ง แต่ดูเขาดูเก่ง ดูแกร่งเวลาโกรธ เวลามีปัญหาจะมีโกรธรุนแรง เจ้าคิดเจ้าแค้น แต่ดีที่เขาเป็นคนใจคอหนักแน่น สามารถควบคุมยับยั้ง ยั้งคิดมีสติที่มั่นคง เก่งแกร่ง เขามีความเป็นอยู่ ดูมั่นคง ชีวิตเขามั่นคง หน้าที่การงานการเงินความเป็นอยู่ แล้วถึงเขาไม่มั่นคงนะคะ เขาต่อสู้ พร้อมที่จะได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการให้ได้ เขาว่าคุณน่ารัก สนุกสนาน ร่าเริง แจ่มใส แล้วเขาก็แอบรักคุณ รอคอย ความรัก คุณกับเขาพบกันแบบคาดไม่ถึง รัก ที่ต้องรอคอย ยังมีอุปสรรคปัญหาต้องแก้ไข และเขาต้องการให้ความรักคนรักมาเติมเต็มชีวิตเขาที่เขาขาดไปแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาทุ่มเทให้กับการงานการเงินการใช้ชีวิต ความประสบผลสำเร็จในชีวิต เขา เหมือนเขามากด้วยความรู้มี สามารถหาเงินได้จากความรู้ความสามารถของเขาแบบไม่มีที่สิ้นสุด ตัวเขาต้องได้รับเหมือนมีคนที่รู้ใจเขาดูแลชีวิตเขา ควบคุมดูแลการเงินการใช้ชีวิตเขาที่ดีนะคะ เขาสามารถ หารายได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด สามารถทั้งสร้างฐานะความร่ำรวยความมั่นคงได้ เขาแอบรักคุณอยู่ตอนนี้ แอบรัก เรามาดูความรักของเขาเป็นอย่างไร หนุมาน หนุมานก็หนุมานกับนางเบญจกาย เทพพุทธ เขาคิดเรื่องความรัก ตกหลุมรักที่รวดเร็วนะคะ เขารักคุณแบบรวดเร็ว รักแบบคาดไม่ถึง รักแล้วทุ่มเทให้กับความรัก ดูเขาจะ รักคุณเหมือนรักคนในฝันของเขา พบรักกันแบบกระทันหัน คุณเป็นคนในฝันของเขา เขาแอบรักคุณ รักรวดเร็ว แล้วก็คิดเรื่องความรัก เขาเป็นคนมีเสน่ห์ ดูหล่อ ดูสวย ดูมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบเขา เขาแอบรักคุณอยู่ตอนนี้ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ความรักเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป เขาจะทำอย่างไรกับความรัก อุ้งมือซาตาน เขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณมากนะคะ หลงรักมาก ลุ่มหลง ซาตาน ยื่นมือเข้ามาช่วยถึงมีปัญหาเขาก็หวังว่าจะออกจากปัญหาหวังว่าจะสมหวังสำเร็จ มีคุณเป็นคู่ ท่องเที่ยวเที่ยวเทศกาลนะคะ อยู่ใกล้คุณมีความสุขเขาแอบรักคุณอยากท่องเที่ยวเดินทางไปกับคุณ อยู่ใกล้คุณ เขาต้องการ เที่ยวเดินทางท่องเที่ยวไปกับคุณนะคะ มีคุณอยู่ใกล้ๆเขาคิดเขานึกเขาฝันเขาหลงเสน่ห์คุณ สายเปย์ ทำให้คุณทุกอย่างทุ่มเทให้คุณมีความสุขเป็นสายเปย์ เมารักเขารักคุณมาก เขาแอบรักคุณอยู่ อยากอยู่ใกล้คุณ แต่ดูเหมือนจะมีปัญหาแต่เขาหวังจะว่าจะออกจากปัญหา แก้ไขปัญหาได้มีคนมาช่วย หาทางออกคุณมาช่วย เข้าใจกันได้เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันเที่ยวเทศกาลด้วยกัน แต่ตอนนี้เขาก็รักเมารัก รักแต่ยังเมายังออกจากปัญหาไม่ได้ก็ยังอยู่ในความรักก็ยังแอบรัก ได้แต่คิดนะคะพวกเขาได้แต่คิดแอบรักตอนนี้ ฝ่าฟัน แต่เขาจะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคเอาชนะใจคุณ แอบรักคุณต้องการให้คุณรักเขา รักที่บริสุทธิ์รักที่ดีที่บริสุทธิ์สดใสให้คุณนะคะหรือเขาเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว รักที่สดใส คู่กับไพ่ยื่นมือเข้ามาช่วย ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีทางออกได้ถ้ามีอุปสรรคปัญหากระซิบสวาทอยากพูดอยากคุยกับคุณเดินทางท่องเที่ยวไปกับคุณ พูดคุยกับคุณ รักไม่ได้ แต่เขายังไม่ทำอะไรเนี่ยค่ะรักไม่ได้ได้แต่คิดนะคะ ทุ่มเทให้คุณอยากพูดอยากคุยแต่เขาก็ไม่ทำอะไรยังรักไม่ได้ ได้แต่คิดแล้วก็แอบรัก ตัวเขาไม่ทำอะไร สมรสแต่งงานแต่ก็อยากเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าเขารักคุณแอบรักคุณอยู่ อยากบอกคุณเปิดเผยแต่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาก่อนนะคะ หรือตัวเขามีปัญหาต้องแก้ไขหรือหวังเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ต้องมีปัญหาฝ่าฟันแก้ไขก่อน แล้วก็จะเปิดเผยให้ทุกคนรู้ เพราะเขาเนี่ยค่ะเมารัก รักคุณมาก แอบรักคุณอยู่ ตอนนี้รักไม่ได้ ไม่บอก ไม่พูด เพราะเขายังทำอะไรไม่ได้ เขาไม่ทำ แอบรักเขาก็ได้แต่คิด คิดแต่ต่อสู้ ช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ หรือปัญหาในระหว่างตัวเขาเองนะคะ อันนี้ก็หลงไหลหลงรักซาตาน หลงเสน่ห์คุณ ใต้สำรับทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขา นี่ก็รักไม่ได้ เขากำลังทุกข์เสียใจผิดหวัง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น หรือไม่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ หรือไม่เขาก็ทำกับคนอื่น ไว้แล้วเขากำลังได้รับผลนั้นอยู่ แล้วเขาก็ได้แต่แอบรักคุณอยู่ ได้แต่แอบรัก เพราะทำอะไรไม่ได้ ยังรักไม่ได้ ยังเป็นไปไม่ได้ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น รอ เขาก็รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมยังรอ รอก่อนนะคะ เป็นคู่กับคุณ คู่บุญ เขาว่าคุณเป็นคู่ของเขา มีเคมีต่อกัน ถ้าคุณกับเขามีเคมีต่อกัน มีใจให้กัน แต่ยังมีปัญหาอยู่ อิ่มที่อบอุ่น ก็อยู่ใกล้คุณมีความสุข ความอบอุ่น อิ่มอุ่นใจ ความทรงจำ คุณอยู่ในความทรงจำเขา หรือเขาอยู่ในความทรงจำของคุณนะคะ คนที่แอบรักคุณอยู่ แต่เขานิ่งนะคะ เขายังไม่บอกคุณ ให้รู้ว่าเขาแอบรักคุณ แต่คุณกับเขา รู้จักกัน เพราะเขาหรือไม่เขาเคยทำกับคุณนะคะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นในตอนนี้ แล้วเขาก็อยากเปิดเผยว่าเขารักคุณ แต่งงานบอกให้ทุกคนรู้ แต่ตอนนี้เขายังไม่ทำอะไรนะคะ เพราะยังรักไม่ได้ บอกไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เขาได้แต่คิด และคุณอยู่ในใจ กำลังต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา เขาแอบรักคุณอยู่ตอนนี้ แล้วความรักระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรอีกค่ะ เขาจะทำอย่างไรกับความรัก เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไรต่อไป แค่คนรู้จัก ตอนนี้ก็แค่คนรู้จักกัน ผ่านไปผ่านมา คุณรู้จักเขา เขารู้จักคุณ แต่คุณยังไม่รู้ ว่าเขารักคุณ เขาแอบ รักคุณอยู่ แค่คนรู้จัก ปมอดีต คุณกับเขามีอดีต มีปมอดีต หรือเขามีอดีตที่ผิดหวังเสียใจนะคะ ยังมีปมอดีต ประสาททราย ความรักที่พัง ครอบครัว ก้อนหิน เขาก็นิ่ง นิ่งเป็นก้อนหิน รักอยู่ในใจ แอบรัก ยังไม่ทำอะไร แล้วก็ยังเป็นเหมือนคน แค่คนรู้จักยังผ่านไปผ่านมา แล้วยังมีปมอดีต คุณกับเขารู้จักกันนะคะ มีอดีต ความทำให้คุณทุกข์เศร้าเสียใจผิดหวังเนี่ยค่ะ อยู่ในความมืด เราพังทลาย เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ มีคุณมาเป็นครอบครัว มีลูก ทำเพื่อลูก แต่เขานิ่ง คนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดในอดีต แต่ตอนนี้เป็นแค่คนรู้จักกัน ของขวัญ คุณคือของขวัญอันล้ำค่าที่ดี เขารักคุณ วนกลับมา เขาต้องการกลับมา ให้คุณกลับมาหาเขา คนที่ในอดีตเคยทำร้ายคุณไว้นะคะ เขาแอบรักคุณอยู่ เขาอยากกลับมาหาคุณ หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณรู้จักเขา ถ้าไม่เป็นคนอดีต คุณรู้จักกัน แต่คุณยังไม่รู้ว่าเขาแอบรักคุณอยู่ หรือไม่ก็เป็นคนที่ในอดีตนะคะ เคยทำให้คุณเจ็บปวด เขาอยากกลับมาหาคุณ เกลียดชัง ตอนนี้ยังไม่เข้าใจกัน ทำร้ายเจ็บปวด เสียใจ พังทลาย ความรักที่พังทลายไปแล้ว เขาก็รักคุณอยู่ ปิดกั้น เขาไม่รักใคร แต่เขาก็นิ่ง นี่ก็นิ่งนะคะ เขาไม่ทำอะไร นิ่ง เขาไม่รักใคร เขารักคุณ แต่เขาก็นิ่งเป็นก้อนหิน สวมหน้ากาก ยังไม่เข้าใจกัน ยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไข มันอยู่ในหน้ากาก เขายังไม่บอกคุณ ก็ซ่อนอยู่ บาป ด้วยการกระทำของเขาเอง ที่ทำผิดทำเสียใจไว้นะคะ คล้ายๆกับไพ่ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เป็นบาป เป็นทุกข์ เขาทุกข์ เพราะการกระทำ เขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ การกระทำของเขาทำกับคนอื่นไว้ แล้วเขาก็แอบรักคุณ แต่ก็ยังบอกไม่ได้ ก็ยังไม่สมหวัง ได้แต่แอบรัก เยียวยาหัวใจ กำลังเยียวยาหัวใจ นิทานไฟเก่า เป็นคนเก่า คนที่คุณเคยรู้จักนะคะ เขาแอบรักคุณอยู่ตอนนี้ แต่เขาก็นิ่งเป็นก้อนหิน เขาก็ยังไม่บอก ไม่พูด ไม่บอกคุณได้แต่แอบรัก เหมือนในหัวข้อ เขาแอบรักคุณอยู่ตอนนี้